สวัสดีค่ะ สวัสดี FC สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านนะคะ ที่กำลังติดตามรับชมตัวเลขแนวทางผ่านทางช่องของเซียนหนุ่มอยู่ขณะนี้ตอนนี้นะคะ มื้อนี้แอดก็จะเอาตัวเลขแนวทางรัฐบาลไทย มาให้ FC แฟนคลับได้ติดตามต่อเนื่องต่องวดเนาะของเซียนชนะ เซียนชนะเพิ่นพอตัวเลขออกปุ๊บเพิ่นก็ให้มาปั๊บโดยทันทีเลยค่ะกราบขอบพระคุณตัวเลขแนวทางหลายๆเพื่อจะได้ให้ FC เพิ่นได้ติดตามกันเนาะ ดูกันยาวๆ เพราะว่าเพื่อได้ ไปพ้อลอตเตอรี่เนาะค่ะ คันไกลฮอดมือหลายก็หาบ่ทันเนาะค่ะลอตเตอรี่นะคะสำหรับรัฐบาลไทยเนาะเพราะว่าของเซียนชนะเพิ่นก็เข้าไปที่2งวดติดแล้วเด้อผู้ใดที่ติดตาม เพราะว่าสิเป็นเลขลาวเพิ่นก็เลขวิ่งเข้าดีเนาะค่ะ ลาววิ่งเข้าดี แต่ว่ารัฐบาลไทยเข้าดีกว่าเนาะค่ะ เข้าดีคักจับคู่เข้าให้ถืกพร้อมเนาะค่ะแล้วก็เลขบ่หลายหางเนาะแนวทางรัฐบาลไทยของเซียนชนะ เข้า2งวดติดแล้วนะคะ วันที่1กรกฎานะคะ1กรกฎาก็เข้าไปที่46ตรงๆเนาะให้มาแค่4หาง แล้วก็เลข3ตัวหางเดียว สายวิ่งสายรูด สายจับคู่ เน้นทั้ง4หางเนาะเพราะว่าเพิ่นก็ให้มาแค่4หาง แล้วก็วันที่16มื้อนี้สดๆร้อนๆช่วง4โมงแลงมาเนาะ เข้าไปเต็มๆค่ะ เต็มๆแต่เป็นตัวกลับนะคะ เพราะว่าเพิ่นก็เน้นเพิ่นก็เจาะให้ เข้าไปที่42เพิ่นให้42ออก24เนาะค่ะยังได้ FC ก็ต้องไปกลับแน่นอนอยู่แล้วเนาะเพราะว่า ได้ลอตเตอรี่มาเราก็ต้องไปกลับอยู่แล้วเนาะ <laughs> ลอตเตอรี่ กราบขอบบุญขอบคุณตัวเลขแนวทางของเซียนชนะกรนะคะ ก่อนอื่นเนาะต้องกราบขอบพระคุณหลายๆที่ให้ตัวเลขแนวทางรัฐบาลไทยมาอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ต่องวดแบบรวดเร็วทันใจ แบบบ่รอช้าเนาะ ถูกใจ FC แฟนคลับแน่นอน แล้วก็กราบขอบพระคุณ FC ทุกๆท่านเนาะค่ะ ที่หลั่งไหลติดตาม ผ่านมาทางช่องของเซียนหนุ่มกราบขอบพระคุณหลายๆค่ะ รัฐบาลไทยจะลงช่องนี้เป็นหลักเนาะค่ะเนาะ ส่วนช่องของล็อกกี้ก็จะลงลาวเป็นหลักเนาะค่ะ จะแยกกัน จะได้ง่ายๆ กะ คงจะบ่เสียเวลาปานใดเนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะค่ะเพิ่นจะได้เด้งปุ๊บอ้าวเซียนหนุ่มมาแล้วรู้เลยว่ารัฐบาลไทยลงแล้วนะคะเนาะ ถ้าเป็นลาวกับของล็อกกิ๊กเนาะเว้าแล้วเว้าอีกเว้าอยู่นั่นล่ะเจ้า อ่ะต่องวด งวดนี้ให้มาแบบ ต่อเนื่อง ชอบก็จัดไปเลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมเตรียมตัวแคปหน้าจอเนาะ เตรียมตัวแคปหน้าจอเด้อแล้วก็เซียนเข้าไปหลายเซียนอยู่เนาะค่ะ3ตัวโต๊ด แตกก็มีของดาดาพารวยเนาะแต่ว่าเพิ่นยังบ่ได้ให้แนวทางมาแล้วก็เข้าไปหลายเซียนอยู่ค่ะเซียน นับเงินเดี๋ยวเรากี่สิไล่เรียงให้เบิ่งเพราะว่าโพสต์ภาพนิ่งไปให้แล้วล่ะแอดโพสต์ภาพนิ่งแล้วว่ามีไผแหน่เข้าเนาะ รอคอยตัวเลขแนวทางไผกะ เดี๋ยวค่อยๆทยอยลงเนาะค่ะ ผ่านทางช่องนี้ล่ะ ช่องของเซียนหนุ่มเนาะ จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะ ฝากกดติดตามพร้อม ของเซียนหนุ่มกับของล็อกกิ๊กอะ เข้าแต่ตัววิ่งเนาะค่ะ เข้าแต่ตัววิ่ง ซุยหน้าซุยหลัง ให้ 25 ให้ 23 ออก 24 เนาะ ซุยไปซุยมา ไปต่อค่ะ เตรียมตัวแคปหน้าจอ หรือผู้ใดที่จดไว้ใส่กระดาษไว้เนาะ แปะไว้เลยค่ะ แปะไว้เลย <laughs> ของเซียนชนะเนาะค่ะ รัฐบาลไทย ต่องวดวันที่ 1 สิงหาคม 2568 เด่นบนล่างเนาะค่ะ เด่นบนล่างเพิ่นให้มาเด่นที่ 5 กับ 9 เด่นที่ 5 กับ 9 สองตัวมี 50 56 90 96 มีแค่สี่หางเนาะ งวดนี้บ่เห็นเลขสามตัวเนาะค่ะ ถ้าเบิ่งว่าโค้งสุดท้ายเพิ่นจะมีมาบ่ เผื่อเนาะค่ะ เผื่อมีมา งวดนี้บ่เห็นให้เลขสามตัว สามตัวไม่เป็นไร ขอให้สองตัวมาเนาะ แน่นอน ปังๆ สำหรับของเซียนชนะ ไผชอบ ไผมัก จัดไปค่ะ สองงวดติดละเด้อ สำหรับรัฐบาลไทยของเซียนชนะ ลาวมื้อนี้ก็รอลุ้นกันเนาะ รอลุ้นกัน หลังจากรัฐบาลไทยออกไปแล้วก็ต่อด้วยลาวกันเนาะค่ะ ดีใจด้วยเนาะค่ะ มักเซียนใด จัดเซียนนั่น แล้วก็ผู้ใดที่ตามของเซียนชนะอยู่ก็ขอคนละหนึ่งคอมเมนต์แหน่เด้อ ถ้าใครได้ หรือได้กับเซียนใดก็มาคอมเมนต์กันได้เนาะค่ะ ติดตามของเซียนใด แคปหน้าจอค่ะ เด่นที่ 5 กับ 9 ค่ะ งวดนี้เพิ่นจัดมา อย่าลืมเลขกอดคอกันพร้อมเนาะ เผื่อมา 5 กับ 9 เพิ่นก็จับคู่ให้มาแล้ว 50 56 90 แล้วก็ 96 59 ก็อย่าลืมเด้อ สำหรับตัวเลขแนวทาง ต่องวดของวันที่ 1 สิงหาคม 2568 ปังๆ ต่องวดค่ะ ของเซียนชนะ กราบขอบพระคุณหลายๆ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาอย่างต่อเนื่องแล้วก็ต่องวดเนาะ มาที่นี่มาเบิ่งแนวทางว่าของผู้ใดเข้าแน่เนาะ ผู้ใดเพิ่นให้มาก่อนก็ล็อกกี้ก็สิลงให้เนาะ ถึงแม้ว่าจะไม่เข้าก็บ่เป็นหยังเนาะ ลงให้เลย รวดเร็วทันใจ ไผให้มาก่อนลงก่อน มาเบิ่งของนับเงินนะคะ ของนับเงินก็เข้าตรงๆ ค่ะ ให้บ่หลายหางคือกัน สี่หางเหมือนกัน เน้นที่ 2 กับ 9 เนาะ อาจจะบ่ได้วงให้ แต่ว่าเน้นหมดนะคะ เน้นหมด 23 27 นี่ 26 27 ก็ออกเกือบออกเนาะ เพิ่นก็เน้นที่ 2 เด่นที่ 2 อยู่ เข้าที่ 24 สำหรับของนับเงินเนาะค่ะ รอแนวทางเนาะ งวดที่ผ่านมาของเพิ่นเข้าตัวเด่น งวดนี้เข้าตรงๆ สำหรับ 24 เนาะค่ะ ของนับเงิน แล้วก็ อ.สุพรรณเนาะค่ะ ที่ให้ล็อกกิ้งมาวาง ที่ให้แอดมาวางทางช่องเนาะ เป็นครั้งแรกเนาะ กับ อ.สุพรรณ เข้าไปที่ 62 ตัวกลับเนาะค่ะ อาจจะบ่แม่นตัวเน้นเนาะแต่ว่าถือว่าเดินดี ของอสุพรรณครั้งแรกทั้งสองของเซียนหนุ่มเนาะค่ะ แล้วต่อด้วยที่ดาดาเนาะค่ะ ดาดาเด่นเขาดาดาเด่นเขาตัวเด่นเนาะค่ะ เด่นที่4 2ตัวจับคู่ให้บ่ถึงบ่ผ่านเนาะแต่ว่าเข้า3ตัวเซยค่ะ สุดยอดไปเลยค่ะ สุดยอดดีๆ2ตัวบ่เข้าแตก3ตัวไปเลย2 3 4คันผู้ใดตัดเลนของเพิ่นก็มานอยู่แล้วเนาะเลข3 2หางนี่ก็ถือว่าใกล้เคียงเนาะแต่ว่าเน้นสุดๆ2 3 4เข้าตัวโตดเลข2ตัวเพิ่นบ่เข้าเด้เข้า3ตัวเลยเพิ่นเด้อนี่อ้าวรอคอยเนาะค่ะตามตัวไปใหม่กับแนวทางของดาดาพารวยงวดที่ผ่านมาของเพิ่นก็เข้าที่เด่นเหมือนกันเนาะเข้าตัวเด่นจับคู่ไม่ผ่านแต่งวดนี้แตก3ตัวไปเลยซองสุวรรณซองสุวรรณกะเข้าที่62ออก26เนาะค่ะตัวเน้นตัวเจาะบ่เข้าบ่ผ่านเนาะแต่ว่าเข้าตัวจับคู่สำหรับตัวเลขแนวทางของซองสุวรรณเนาะรอแนวทางเหมือนเดิมต่อด้วยของลุงทรงค่ะของลุงทรงก็เข้าที่6เนาะค่ะเด่นที่6ร่อง6เนาะจับคู่เข้าที่62ออก26ของลุงทรงนี่ก็2งวดติดแล้วนะคะงวดที่แล้วเขา64เน้นๆเนาะ64เข้าตัวเน้นตัวเจาะงวดนี้ก็เข้า6เด่น6อยู่รองที่6สำหรับแนวทางของลุงทรงต่องวดรอเนาะค่ะรอตัวเลขแนวทางเนาะปังสุดๆต่อด้วยของล็อกหนองบัวล็อกหนองบัวกับเข้าตัวเน้นเน้นๆเนาะเพราะว่าเพิ่นให้มา4หางเพิ่นเน้นทั้ง2เนาะเป็นสูตรตัดเพราะว่าสูตรเต็มเพิ่นเป็นตัวนี้ค่ะเด่นที่9วิ่งบนเนาะวิ่งล่างเด่นที่2เพิ่นก็ตัดมาให้หน่อยย่อลงมาสำหรับวิ่งบนล่างเนาะค่ะวิ่งบนล่างสำหรับแนวทางสูตรตัดของเลขล็อกหนองบัวเลขล็อกหนองบัวอันนี้ก็รอตัวเลขแนวทางเนาะเข้าที่24เต็มๆตรงๆสูตรตัดของเลขล็อกหนองบัวต่อที่อปอยเปตค่ะของอปอยเปตก็มีทั้งสูตรเต็มแล้วก็สูตรตัดเนาะโค้งสุดท้ายที่ลงให้เมื่อคืนนี้สูตรตัดเข้าที่ตัวเด่นเด่นที่4เนาะค่ะแต่ว่าเลข2ตัวตัดมาให้ไม่หมดถึงเนาะแต่ว่าเข้าที่สูตรเต็มค่ะของอปอยเปตเข้าที่42อาจจะบ่แม่นตัวเน้นเนาะค่ะอาจจะบ่แม่นตัวเน้นเพราะว่าเพิ่นเด่นที่5เด่นสายวิ่งสายรูดเด่นที่5กับ1พอมาสูตรตัดเนาะเพิ่นมาจับคู่ไปบ่ถึงเนาะของ อ.ปอยเปต สำหรับแนวทางรอกันก่อนนะคะ ตัวเลขแนวทางที่เซียนเซียนเพิ่นจะให้มา มื้อนี้คืนนี้เอาของเซียนชนะไปก่อนเนาะ ต้องกราบขอบพระคุณแนวทางทุกๆท่านเนาะค่ะ ทุกๆคน ทุกๆเซียน ทุกๆสำนัก ที่ให้แนวทางรัฐบาลไทยมาวางทางช่องเนาะ กราบขอบคุณขอบคุณหลายๆ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะค่ะ ว่าจะเอาของเซียนใดมาต่อเนื่องต่องวดเนาะ เดี๋ยวรอคอยค่ะ รอคอย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ